คุณต่วยคะ รับหรือไม่รับคะ
อุ้ยความรักหรือเปล่าล่ะฮะหรืออะไรถ้ารับเงินรับฮะ
เอาแต่ว่าแหมไม่อยากถามคุณต่วยหรอกค่ะอยากถามศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ครับผม นี่หลายคนก็อยากจะถามจริงพี่เป๊กเพราะอะไรรู้ไหมฮะพรุ่งนี้หนึ่งกรกฎาคมเป็นวันสำคัญฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้สมาชิกวุฒิสภาสายสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะสามสิบกว่าท่านยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญฮะพิจารณาครับกรณีคลิปเสียงระหว่างนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซนนะประธานวุฒิสภาของกัมพูชาว่ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่นะฮะดังนั้นแน่นอนฮะหลังจากที่ยื่นไปพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการประชุมครับคุณผู้ชมฮะมันก็จะออกได้ถ้าเราเรียกว่าเป็นหน้าไพ่อะพี่เป๊กก็จะมีสามฮะ
ค่ะ ค่ะ สามทาง
สามทางทางที่หนึ่งก็คืออ่ะมันต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนรับหรือไม่รับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีการรับคำร้องของสวหรือไม่นะครับคุณผู้ชมฮะที่ขอให้มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็มองว่าคลิปเสียงนั้นเนี่ยกระทำผิดกฎหมายเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะดังนั้นศาลก็ต้องพิจารณาว่าเอ๊ะสวลงชื่อมาครบไหมมูลเหตุแห่งคำร้องว่าคลิปเสียงเนี่ยมีความน่าเชื่อถือไหมแล้วก็เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมที่เข้าข่ายละเมิดรัฐธรรมนูญหรือว่าจริยธรรมอย่างร้ายแรงไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่รับอ่ะสมมติถ้าไม่รับขั้นที่หนึ่งตกฮะ
จบ
จบปัดตกเลยในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญอ่ะแต่เราไม่รับหน่วยงานอื่นๆที่มีคนไปร้องเรียนที่กกตปปชอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่นับนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญถ้าปัดตกก็จบในขั้นตอนนี้เลยแต
เรื่องเงียบ อ่า ค่ะ ค่ะ
่ขั้นตอนที่สอง
อืม
ถ้ารับคำร้องแล้วก็ตามมาด้วยสิ่งที่หลายคนบอกว่ามันมีความเป็นไปได้ก็คือสั่งให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
มันก็จะเหมือนตอนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะว่ามีคนไปร้องว่าศาลรัฐธรรมนูญให้ช่วยพิจารณาหน่อยว่าพลเอกประยุทธ์อ่ะตอนเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะท่านอยู่ครบแปดปีตามรัฐธรรมนูญหรือยังและจนตอนนั้นจำได้ใช่ไหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณฮะรักษาการรัฐมนตรีและตอนนั้นถึงมีประโยคนะฮะใจบันดาลแรงโอ้โห
อืม อ่าถ้าสมมติว่าในกรณีเกิดขึ้นแบบเดียวกันกับลักษณะของ เอ่อ ท่านประยุทธ์ใครจะขึ้นมานั่งแทนคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม ตอนนี้ก็จะต้องเป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นน่าจะเป็นรักษาการรัฐมนตรีอันดับที่หนึ่งตอนนี้ขึ้นมารักษาการแทนนะฮะ
อ่า ค่ะ ถ้าเรื่องเป็นแบบนั้น
อ่าและสุดท้ายฮะรับเหมือนกันรับแต่ว่าไม่ได้มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับคุณผู้ชมฮะดังนั้นถ้าไม่ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็คือนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ยังปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกตินะครับแต่ว่ามันอยู่ในสถานะของผู้ถูกร้องไงมันก็ทำให้อาจจะมีผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเพราะท้ายที่สุดฮะขั้นตอนที่สองและสามว่าจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ท้ายที่สุดศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องมีคำวินิจฉัยออกมาครับว่านายกรัฐมนตรีนั้นกระทำความผิดหรือไม่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยแหละฮะอันนี้คือประเด็นสำคัญทั้งสามขั้นตอนนี้ทีนี้แน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะมันมีอีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจเพราะหลายคนบอกว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารน่ะเตรียมการแล้วหาเบาะรองนั่งแล้วว่าถ้าไม่มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างน้อยถ้ามีพระราชการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นายกรัฐมนตรีแพทองธารยังมีเบาะนั่งอีกหนึ่งเบาะนั่นก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมฮะซึ่งวันนี้รัฐมนตรีแพทองธารก็ยอมรับว่าถ้าเธอสั่งถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างน้อยไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมองโลกในแง่ดีก็จะไปดูงานพวกงานซอฟต์พาวเวอร์งานต่างๆที่ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเข้ามาลงตำแหน่งเนี่ยท่านก็ดูแลงานด้านนี้มาก่อนนะฮะเรื่องของงานซอฟต์พาวเวอร์ด้วยดังนั้นสามฉากที่ว่านี้สามหน้าไพ่นี้สำคัญฮะคุณผู้ชมเพราะอะไรอีกไหมพี่เป็กกี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่เขาชุมนุมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากลุ่มรวมพลังแผ่นดินเขาก็บอกว่าเขาจะประชุมกันในช่วงบ่ายฮะเพื่อดูว่าศาลรัฐธรรมนูญมีทิศทางอย่างไรและจะยกระดับการเคลื่อนไหวการชุมนุมหรือไม่ด้วยครับ
อืม อาก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทย โมโนแม็ก ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน